มาตั้งเยอะจำได้ไหมคะพูดว่าอะไรรักษา
ในวันนี้สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้จัดการอบรมความรู้สุขภาพ ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพและนันทนาการชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายขึ้น เพื่อให้สมาชิกชมรมผู้สูงอายุมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรงตามวัยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่
หัวข้อการอบรมในวันนี้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแบบองค์รวม ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างมีประสิทธิภาพ
การต่างๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุทางคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายที่นั่งอยู่ด้านข้างนะครับ ท่านให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ย้ำกับผมอยู่เสมอว่าทุกโครงการขอให้บรรจุเป็นแผนพัฒนาเทศบาล เพื่อที่จะได้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการ อบรมให้ความรู้ ส่งเสริมสุขภาพและนันทนาการชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ บัดนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ
คือรู้เคล็ดลับนี้ปั๊บเนี่ยสามารถบอกใครต่อใครก็ได้ คือจะสามารถใส่เสื้อผ้าไซส์เดิมได้ตลอดชีวิต ไม่ต้องซื้อไม่ต้องขยายไซส์เสื้อผ้าใหม่ นะครับ นะอย่างผมเนี่ย อายุตัวอย่างผมเอง ตั้งแต่อายุ 20 ต้นๆผมเชื่อว่าที่นั่งอยู่ประมาณเกือบ 400 ท่านเนี่ย ตื่นเช้ามาเนี่ย ชีวิตที่ผ่านมายังไม่มีใครเคยทำสิ่งนี้กับตัวเอง อ่ะนั่งตัวตรงเอาหลังพิงเก้าอี้แบบให้แบบนอนแบบสบายๆเลยนะ แบบไม่ต้องเกร็งคือมือถือ อ่ะสมมติว่าเราตื่นเช้าขึ้นมา ลุก เรารู้สึกตัวตื่นเช้าขึ้นมาขอบคุณความอบอุ่นในครอบครัว ที่นับวันจะดียิ่งขึ้น ขอบคุณรูปโอ้โห ถ้า